น้องฟ้า
นี่ไงนี่ไง
ไม่ต้องจอ
มีแต่บอท
โอ๊ยแล้วมาโดด
เออมีลึกคนมา มา ถอยถอยถอย
อยู่ตรงนี้ก็ได้
เติมยากัน
โอ๊ยข้างหน้าหนูเนี่ย
Marked a location.
โอ้ โอ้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  มัน โอ้
Oh my god
เจ็บมาก คุณ
<laughs>
ปล่อยน้องตาย ได้ไงคุณ
Nope.
นี่ฟรีเลยนี่
Marked a location.
เอาเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวน้องเหลือตัวเดียวใจเย็นโอ้ยเผากูทั้งเป็นเลย
อยู่หู้นี้เลย
Marked a location.
นั่งอยู่นะมัน
Yeah, boy.
เจ็บมาก
โอ้
เออ
นึกว่าจะตายฟรี <laughs>